สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันนะคะและดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำวันที่ 16 นะคะธันวาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูวันแห่งโชคลาภลาภลอยนะคะพี่น้องคะต้องขออภัยค่ะพี่น้องจะลงตั้งแต่เมื่อคืนไอตัวเล็กกวนมากนะชีวิตคุณป้าหมอทำไมมันถึงยุ่งยุ่งขนาดนี้ต้องขออภัยค่ะพี่น้องคะนะคะยังไงแล้วก็รับฟังรับชมทันค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมานะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผู้ที่ร่วมนะคะมีน้ำจิตน้ำใจนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะทำบุญมาให้ค่าครูตามกำลังศรัทธานะคะสำหรับคลิปทุกคลิปนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องขาโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะเฮงๆรวยๆอะค่ะพี่น้องขามีโชคลาภเข้าหนักๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอบอกว่าให้เราประมาณตนนะคะอย่าเกิดความโลภนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าและก็นะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ประจำปี 2569 เชิญนะคะตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่นะคะพี่น้องคะเอาอย่างนั้นกันค่ะหมดเขตวันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันนะคะดวงใครเฮงมีโชคลาภและดวงรายวันค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้น ขึ้นไพ่เดทนะคะไพ่เดทนั้นเนี่ยคุณหมอจะทำนายในลักษณะของสุขภาพนะสุขภาพพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋าในเรื่องของช่องท้องในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้กรดไหลย้อนภูมิแพ้นะคะประมาณนี้นะพี่น้องขาระมัดระวังเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนในเรื่องการงานดีเยี่ยมนะคะ ได้ร่วมฉลองความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องงานอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะแต่งงานอาจจะเข้าเรือนหอ หรือฉลองกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะในวันพรุ่งนี้คุณหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดีๆนะคะพี่น้องขานะถึงแม้จะไม่มีไพ่เงินแต่ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมคะตัว M อยู่นะนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะก็จะนะคะสมบูรณ์ไปในด้วยในเรื่องของ การเงินนะคะสมบูรณ์ไปในเรื่องของ โชคลาภนะคะหรือในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะฉะนั้นในเรื่องของ การเงินถึงแม้ไม่มีไพ่เหรียญนะคุณป้าหมอคิดว่าน่าที่จะ มีเงินเข้ามานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการ ค้าขายนะคะบางท่านนั้นอาจจะ ค้าขายเป็นนายหน้านะทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมก็อาจจะทำยอดขายถึงประมาณนั้นได้ร่วมฉลองกันนะคะความสำเร็จนะสำหรับไพ่เดทชี้นิดหนึ่งค่ะนะเดทนั้นเนี่ยก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้วันเสี่ยงโชคใช่ไหม พี่น้องถ้าจะทำบุญเสริมดวงสำหรับไพ่นี้ขึ้นก็พี่น้องทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะเกี่ยวกับสุขภาพของคนช่วยเหลือนะคะสัตว์ผู้ยากไร้หรือไม่ก็ผู้ป่วยนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะเสริมดวงให้เราได้มีโชคลาภนั่นเอง นะคะในวันพรุ่งนี้ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้อยู่ค่ะนะคะและถามว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหน เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราได้ทำบุญนะคะอย่างที่ว่าเนี่ยเลขมาจาก ในสิ่งเลขมาจากในสถานที่ที่เราทำบุญนะคะอย่างนั้นนะหรือนะถ้าไม่มีกรณีแบบนี้ใครที่เข้าโรงพยาบาลนะคะก็อาจจะ นะคะอาจจะมีตัวเลขในใจเช่นเสียค่าหมอไปเท่าไหร่ หรือต้องพักห้องไหนนี่เป็นเคล็ดลับนะคะเราจะเอาเลขนำโชคกันนะคะเราจะเอาเลขนำโชคกันนะฉะนั้นน่าจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่มีทั้งสองกรณีเลขหน้าไพ่เลยค่ะพี่น้องคะเลขหน้าไพ่แนะนำเนาะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะคุณป้าหมอจะลงให้ก็คือเลขแนวทางเลขประจำวันเกิดทั้ง8วันเกิดนะคะเดี๋ยวจะลงหลังจากลงคลิปนี้เสร็จนะลองดูเปรียบเทียบกันนั่นเองเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข13แล้วก็85 13 85ระวังเลขเบิ้ลนะคะถ้าจะเบิ้ลนะก็จะเบิ้ล33ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะมาแล้วคิดการวางแผนอะไรลงมือทำเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะจะเป็นจริงนะคะตามที่เราได้วางแผนเอาไว้แล้วก็พี่น้องวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่าเซนส์แรงครูบาอาจารย์เข้าข้างผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะดวงเปิดเหมือนกันนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคนะบางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าง่วนอยู่กับนะคะคนรักบุตรหลานลูกหลานประมาณนั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีเกิดรักหวนนะถ้าสมมติว่าใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเกิดความรักหวนได้ด้วยนะคะในส่วนของการงานก็ยังคงที่จะเคลียร์งานยังคงมีภาระงานหนักๆลุยๆแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดสำหรับพี่น้องวันจันทร์แล้วถามว่าพี่น้องวันจันทร์เสี่ยงโชคได้ไหมในวันพรุ่งนี้ได้อยู่ค่ะนะคะและถามว่าเลขมาจากไหนล่ะมาจากเซนส์ของเราเลยค่ะนะคะขึ้นไพ่หมอดูนะมาจากเซนส์ของเราเซนส์พิเศษมาจากความฝันเซนส์อย่างเช่นอย่างที่พ่อหมอเคยแนะนำนะคะเราเห็นตัวเลขซ้ำๆอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเกิดจากตัวเองเป็นหลักนะคะเลขนำโชคเกิดจากตัวเองเป็นหลักหรือไม่ก็เลขประจำตัวของเราก็ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะถ้าจะเอาเป็นแนวทางก็จะมีเลข1560นะคะ1560ระวังเลขเบิ้ลถ้าจะเบิ้ลนะคะเน้น11ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารนะคะ นะคะลอตเตอรี่ออกวันอังคารเนี่ยมีโชคไหมลองดูนะพี่น้องวันอังคารค่อนข้างที่จะจิตตกนิดนึงเนาะอาจจะคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะมีความช้ำๆหน่อยอันนี้ต้องปรับนะใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าเราคิดเยอะเดี๋ยวจะไม่มีโชคเข้านะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็สามารถควบคุมทั้งงานทั้งกิจการได้เป็นอย่างดีนะคะและก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือได้อะไรเป็นแบบเบิ้ลๆนะคะพี่น้องคะทั้งสองถ้วยสองไม้เท้าพี่น้องวันอังคารนะคะ ในเรื่องของกิจการการงานที่ดีนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นที่ดีนะคะหรือมีการติดต่อประสานงานกัน สินค้าลูกค้าถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องคะนะคะ คราวนี้ถามว่าเลขถามว่าไพ่ชุดนี้ถ้าถามว่าเราจะเสี่ยงโชคได้ไหมในวันพรุ่งนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องค่ะข้อไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีถึงไม่มีเหรียญก็ตามนะคะแล้ว guideline บอกว่าเลขมาจากไหน guideline ที่หนึ่งบอกว่าเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหวนกลับมาค่ะพี่น้องวันอังคารและก็ guideline ที่2เลขหน้าไพ่ค่ะได้มาจากทางไกลออนไลน์เห็นไหมคะเนาะ อาจจะเลขหน้าไพ่เนี่ยนะมีโอกาสนะคะมีโอกาสเหมือนเดิมนะของพี่น้องวันอังคาร นะคะแล้วก็ให้ไปดูแนวทางอีกคลิปหนึ่งก็คือแนวทางเลขนำโชคนะคะแนวทางรัฐบาลของพี่น้องทั้ง8วันเกิดไพ่ชุดครูเลขหน้าไพ่นะคะให้เลขอะไรเดี๋ยวหลังจากนี้คุณหมอก็จะลงให้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรก็จะมีเลข5 4 2 2 5 4 2 2นะคะระวังเลขเบิ้ลเห็นไหมถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล2 2นั่นเองนะคะขอให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนั้นบอกว่า อัศวินเหรียญนะคะเรื่องของการเงินมีเงินเข้าแน่นะคะนั่นหมายความว่าทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่ค้าขายดีมีกำไรนะคะ6เหรียญอีกต่างหากมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเงินเข้ายังคงมีเครดิตอยู่นะคะราชินีถือถ้วยค่อนข้างที่จะดวงเปิดอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะรู้จักแบ่งปันนะคะให้ความรักความเมตตากับบริวารนั่นเองสิ่งที่รอคอยนะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะไปถึงดวงดาวทีละอย่างนั่นเองฉะนั้นไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าดีมากสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องจ๋า นะคะทีนี้ถ้าถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมแน่นอนนะได้เพราะขึ้นเหรียญนะคะพี่น้องจ๋า ถามแนวทางเลขเนี่ยมาจากไหนพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆนะคะพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆหรือเลขที่เราเฝ้าก็ได้ค่ะนะคะเราเฝ้าสักเลข2เลขนะคะพี่น้องคะไม่ได้เฝ้าเยอะนะและก็ไปดูคลิปแนวทางเลขนำโชคประจำวันเกิดนะไพ่ชุดครูชี้เลขอะไรของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะลองไปดูเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ลงให้นะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเลข6 4 1 7 6 4 1 7 ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่าอย่างไรพุธกลางคืนนั้นค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่า กังวลหรือเปล่าหรือคิดถึงคนรักคิดถึงคนที่อยู่ไกลๆนะคะหรือไม่ก็อาจจะคิดจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไปอยากจะผันหลังให้กับเรื่องเดิมๆประมาณนั้นนะคะแล้วก็ให้ระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราคือส่วนบริวารถ้าเป็นแบบนี้เรานิ่งอย่างเดียวนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะก็สามารถจัดการได้ด้วยสติปัญญาของเรานั่นเองนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง อย่างเงินดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องขาขึ้นKing of Particle ราชาเหรียญนะคะนั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะพี่น้องขานะเจอนายทุนนะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตอยู่มีเงินนะคะพี่น้องจ๋านี่อย่างนี้เลยนะและถ้าถามว่าเราจะเสี่ยงโชคได้ไหมก็ขอบอกว่าเสี่ยงได้นะคะนะแต่ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะคะและก็ เลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเราก็ได้นะคะ guideline เดียว แล้วก็อีก guideline หนึ่งนะคะพี่น้องไปดูคลิปแนวทางเลขนำโชครายวันนะคะ ประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดทั้ง8วันเกิดคุณป้าหมอจะลงให้นะคะไพ่ชุดครูเลขหน้าไพ่อย่างเดียวนะคะเอามาเปรียบเทียบกันนะ ส่วนเลขหน้าไพ่ในวันนี้นะคะก็ให้เลข8 8 5แล้วก็8นะคะเนี่ย2ตัวเองนะคะพี่น้องคะระวังเลขเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล88แล้วก็55นะคะ88 55นะคะพี่น้องคะเนาะเพราะมีเลข guideline แค่2ตัวนะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะราชาไม้เท้าราชาไม้เท้าขึ้นการงานเด่นมีโปรเจกต์งานเข้าเรื่องของการเงินก็สามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วมีโชคลาภเข้ามามีเงินก้อนมีเงินเข้ามานะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ก้อนใหญ่ก็ตามนะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะแต่มีแน่นะคะขึ้นเดวิลระมัดระวังในการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคพี่น้องวันพฤหัสบดีคะถ้าขึ้น Devil นั้นเสี่ยงโชคได้แต่อย่าเกิดความโลภนะพี่น้องค่ะได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะเนาะแต่อย่าเกิดความโลภนั่นเองนะ ทีนี้พอขึ้นแบบนี้ปั๊บเนี่ยถามว่าสวยไหมไพ่สวยนะคะแต่ต้องดูกำลังของเราด้วยนะอย่าโลภอย่างเดียวนะมีโอกาสเหมือนกันถ้าถามว่าเลขหน้าเลขนำโชคมาจากไหน สำหรับวันพรุ่งนี้เลขนำโชคของพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามาจากเลขหนึ่งเลขที่เราเฝ้าก็ได้หรือเกิดจากการคำนวณของเราก็ได้แล้วก็ให้พี่น้องวันพฤหัสบดีไปดูคลิปแนวทางเลขนำโชคประจำวันเกิดทั้ง8วันเกิดนะในไพ่ชุดครูคุณหมอก็จะลงให้หลังจากนี้นะคะเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าเลขซ้ำกันไหมว่าอย่างนั้นกันเลยค่ะ นะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรก็จะให้เลข6 1แล้วก็5 6 1 5และระวังเลขเบิ้ลถ้าจะเบิ้ลก็จะเบิ้ล11กับ55นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ นะคะนั่นหมายความว่ารอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะใครที่สอบงานเอาไว้มีโอกาสสอบงานติดนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ก็ง่วนอยู่กับลูกหลานเหมือนกันกับคนรักลูกหลานนะคะบริวารนะคะแล้วก็มีความอารมณ์เป็นเด็กๆแล้วบางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเช่นโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยโยกย้ายในตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องด้วยแล้วบางท่านก็จะทำบุญให้ทานนะคะปฏิบัติธรรมได้ด้วยเป็นสมถะสมดุลเข้าใจชีวิตปล่อยวางนั่นเองนะคะให้ในลักษณะแบบนี้ไม่ได้แย่นะคะดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันศุกร์นะคะ และถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมก็ได้อยู่นะคะพี่น้องคะถึงไม่ขึ้นเหรียญก็ตามเพราะว่ามีไพ่ใหญ่ถึง2ใบนะคะเรามีโอกาสที่จะมีโชคเนาะแต่ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะถามว่าแนวทางเลขมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือเลขที่เราขอพรนะคะครูบาอาจารย์หรือองค์เทพที่เรานับถือก็ได้นะคะแล้วก็ให้พี่น้องวันศุกร์ไปดูคลิปแนวทางเลขนำโชคนะคะประจำวันเกิดทั้ง8วันเกิดนะคะไพ่ชุดครูของคุณหมอชี้ให้อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะเอาอย่างนั้นกัน เอาละเลขนำเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลข6149สวยมาก6149นะคะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ สุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงพี่น้องวันเสาร์เรื่องงานเด่นค่ะขึ้นราชินีไม้เท้ายังคงทำงานอยู่ยังคงเคลียร์งานยังคงควบคุมทั้งงานบริวารกิจการอยู่บางท่านก็อาจจะเดินทางประสานงานนอกพื้นที่นะคะนะคะยังคงมีไฟมีพลังและไปอย่างอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะคือพี่น้องวันศุกร์รู้สึกว่าจะปลดปล่อยวันเสาร์นะคะรู้สึกว่าจะปลดปล่อยนะมาแล้วนะคะ8เหรียญนะคะมีเงินเข้าแน่ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้อยู่นะคะพี่น้องขาแต่รู้จักคำนวณด้วยนะคะลงทุนไปเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่แต่มีเงินเข้าแน่ในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ ถามว่า แนวทางเลขมาจากไหนเลขประจำตัวนะคะพี่น้องจ๋าเลขประจำตัวของพี่น้องวันเสาร์นั่นแหละนะ ไปดูนะเลขอะไรแล้วก็ให้ไปดูคลิปแนวทางเลขนำโชคประจำวันเกิดทั้ง8วันเกิดนะคลิปที่คุณป้าหมอลงให้นะคะเป็นไพ่ชุดครูชี้เลขหน้าไพ่อย่างเดียวนะคะหลังจากนี้คุณป้าหมอก็จะลงให้นั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะเลขหน้าไพ่เท่านี้ให้เลข4นะคะ408 408นะคะระวังเลขเบิ้ลถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ล44เน้นเลยนะคะเน้นเบิ้ล44นะคะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและในวันพรุ่งนี้โชคดีนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาหนักๆค่ะสวัสดีค่ะ